นี่จ้ะ งามงาม
ใหญ่ขนาดเลยนี่
งาม
นี่
งามกำลังออกดอกนี่งามงาม สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
พามาเบิ่งหมายลับคือเก่าจ้ะ หลังจากที่เราเก็บมือหันแล้ว แล้วเราก็เจอแล้วจ้า ก็เห็นอยู่แค่นี้ได้จ้ะพี่น้อง นี่จ้า
เดี๋ยวไปละ
เดี๋ยวไว้แล้วจ้ะ ไข่งามเลยเนาะบ่ต้องเนาะ
โอ้ลึก
ที่ลึก ไข่เพิ่นใหญ่เพิ่นบ่ลงเลิกเนาะ
เอองอยๆไว้
นี่จ้ะ งามงาม
ใหญ่ขนาดเลยนี่
อุ้ยไข่สะอ่อน ปิดไว้จ้ะปิดไว้ปิดไว้
บริษัทให้เบิ่งก็มี
บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งก็มีจ้ะ
ที่ดอกมันบาน
ดอกมันบาน เขี่ยหันเลยบ่ได้ถ่ายเนาะ
ตัวหันดิเอาได้บ่
มันไข่น้อยบ่ตอง
โอ้มีหนึ่งจังเอา
มีไข่น้อยอยู่จ้ะ เดี๋ยวมีใหม่จังเอา เดี๋ยวเราไปขึ้นเขาต่อจ้า
อยู่มุมผมบอกเอาดีดิพี่น้องเดี๋ยวเราจะเห็นอยู่
นี่จ้ะพี่น้องเห็นบ่ มันยังไข่น้อยอยู่
สาม
เดี๋ยวสาวไข่ย่างไปให้เบิ่ง
เดี๋ยวเอาไว้ไหมผมไว้เขี่ย
วันนี้สาวไข่ก็เขี่ยไว้
ผมไว้
ให้มันใหญ่ก่อนจะพามาเอาจ้า เห็นบ่ไข่เห็ด
ตัวนี้ยังเอาไว้ได้เนาะนี่ใหญ่แล้วแต่วันนี้
อ๋อเอาไว้มื้ออื่นก็บอกกัน อื่นจะมาไหมสามไข่พูดจ้ะ เขี่ยไว้ก่อน ไปจ้ะเดี๋ยวไปขึ้นเขาต่อ ขึ้นเขายิงหมีเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดละโงก
บ่มี
ในหน่อยนึงวันนี้บ่มีจ้ะ เจอแต่เห็ดผึ่งดอกงามงามหาเข้ามาเก็บก่อน
ต่อครับ
ไปจ้า โอ้ยสามดอกงามขนาดเลย
โอ้
ดีดอกหนึ่งจากข้าง งามงามมันระบอกมึงเนาะ หาเนาะ เจอเห็ดผึ้งหนึ่งดอก น้ำหมาก กำลังออกดอกนี่งามงาม เห็ดกอ
ลงออกดอกเดียว
ลงออก ผึ้งตองแดง งามงาม ขนาดดอกนี่กำลังสิง่ายลกพี่น้องย่างมาแล้วเห็น ดอกน้ำหมาก พุ่นดอกหนึ่งบ่ต้อง ตื่มกันพอได้แกงเนาะบ่ต้องเนาะ นี่บ่ หายเลย ผู้บ่ต้อง เห็นอยู่ผู้แป๊บๆผู้เด้ ดอกนึงย่างไปเอาหน่อย
อยู่ไส
อันเด้ อดคือมาดอกใหญ่เท่ ได้แน่บ่ต้อง
บ่ได้
บ่ได้
ได้ดอกหนึ่ง
ในดอกหนึ่ง อีกบ่ งามๆ ดอกใหญ่ๆ เห็ดผึ้งซาดแล้วพี่น้อง ดอกงามงาม
มาลุ้นกันสิได้จักดอก เป็นดอกนี้ ป๊าด
งาม
อิหยัง
อิหยังบ่ต้อง
ใบไม้
โอ้ย
มันคล้ายๆกันเด้ นะ
สีมันคือกันบ่
คือกันเลย เนี่ย ตัวนี้เป็นเน่า
เน่าบ่
คือเน่าหั่น ดอกนี้น้อย หาต่อพี่น้อง
เห็ดน้ำหมาก ดอกนี้
พอได้แกงเนาะ เก็บเล่น
พอได้แกง พี่น้อง เห็ดบ่หลายแล้วเนาะ
ยังบ่ออก
ยังบ่ออก ดอกใหม่
สี่ห้ามื้อน่าสิออก คนเร่งขนาดนี้ พอแกงเลยเด้เฮาก็ได้
ได้แกงแล้วจ้า เห็ดผึ้งตองแดงจ้ะพี่น้อง
ขายาวดีเนาะ
นะ ได้แกงแล้วค่ะ แกงเห็ดแซ่บแล้ว เฮ้ย ต้นนี้บ่ต้อง
คนที่
ได้หมู่หลายดอกอยู่จ้ะ เจอหมู่เพิ่น เห็นหลายดอกอยู่หมู่นี่
ไม่แต่บอกให้
บ่เห็นแหละ โอ้
งามเลย
อู้ดอกผู้ให้งาม งามคัก หาอีกบ่ต้องหาอีก เลาะไปทางนี้เนาะ เอาบ่ต้องเฮ็ดน้ำหมาก ตอนหน้าพี่ แดงใจวาย อ้าว ดิ ได้แกงแล้วดิ ไปหาต่อจ้า ผึ้ง หมากงามงาม ใกล้กัน บ่ตองฮ้อง ไปหาบ่ตองก่อน งามขนาดเนาะ
ดอกใหญ่คัก
ดอกใหญ่ปานเห็ดก่อเนาะ
ก้านพี่น้อง
งามงาม
ก้านก็ใหญ่ ดอกก็ใหญ่
ดอกงามดีเนาะ ดอกบ่ใหญ่เนาะ แถวนี้เนาะ ดอกใหญ่ ดอกงามดี ผึ้ง
โอ้ย โอ้แม่น
โอ้ย เม็ดปาล์มบ่ตอง ปาด คือดอกใหญ่แท้ พื้นยังขาวจั๊วะเด้อจ้า
ไป
น้ำหมาก สองดอกพี่น้อง
โอ้ย ดอกมันแข็งนี่
มันแข็งงามงาม
แดงใจวาย
พอแกงแล้ว เห็ดน้ำหมาก เบิ่งผลงานเฮาจ้ะพี่น้อง สีแดงแดง สีขาวอยู่ตาราง เห็ดระโงกปนกันจ้ะ ได้พอแกงจ้า เอาเดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้ด้วยจ้า เบิ่งคลิปจบแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวกะเลิงชาแนลหน่อยด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ